แฟนของเขาอ่ะสวยขนาดนี้ ไม่ต้องแต่งหน้าหรอก
ไม่ได้หรอก วันเนี้ยเขาเข้าไปทำงานเป็นวันแรก เขาต้องสวยที่สุด เขาไปก่อนนะ
แฟนของท่านประธานเนี่ยคือเขาจะเข้าไปเป็นพนักงานใหม่ที่บริษัทจริงๆเหรอครับ คุณไม่กลัวว่าเขาจะถูกแกล้งเหรอ
เรื่องนั้นอ่ะ ฉันรู้อยู่แล้วแหละ ยังไงก็โดนแน่นอน
เฟิร์ส เฟิร์สใช่ปะ นี่นายก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
วิกกี้ เพื่อนสมัยมปลายฉันใช่ไหม
เฮ้ย นี่นายจำฉันได้ด้วยเหรอ ฉันนึกว่านายจะลืมฉันไปแล้วซะอีกอะ
ตอนนั้นเธอเรียนไม่จบ แล้วก็ออกไปกลางเทอมนี่ ฉันได้ยินมาว่าเธอจะไปเรียนต่อที่อเมริกา สงสัยมันจะเป็นเรื่องโกหกสินะ ถ้าตอนนั้นเธอคบกับฉันเนี่ย เธอก็สุขสบายไปแล้ว ไม่ต้องมาเป็นลูกน้องฉันแบบเนี้ย
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าฉันเป็นผู้จัดการของเธอไง ยังไงก็สู้ๆนะ
แล้วนี่ฉันต้องทำอะไรบ้างอะ
งั้นก็เอาเอกสารนี้ไปส่งก่อนก็แล้วกัน นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย นี่มันเอกสารสำคัญนะ เธอทำหล่นแบบนี้ได้ยังไง วิกกี้ ถ้าเอกสารพวกนี้เสียหายขึ้นมาเนี่ย เธอจะทำยังไง ถ้าเกิดเอกสารพวกนี้เสียหายขึ้นมาเนี่ย อย่ามาโทษฉันนะ
พนักงานใหม่คนนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
ก็นั่นน่ะสิ เข้ามาทำงานที่บริษัทเราได้ยังไงเนี่ย
เออ พนักงานใหม่ที่อยู่ในช่วงทดลองงานเนี่ย จะต้องไปล้างห้องน้ำด้วยนะ
ว่าไงนะ มีกฎแบบนี้ในบริษัทด้วยเหรอ แล้วที่บริษัทเนี้ยเขาไม่มีแม่บ้านทำความสะอาดหรือไง
ก็ฉันเป็นคนตั้งกฎเองนี่แหละ
กฎเนี้ยคุณเฟิร์สผู้จัดการของเราเป็นคนตั้งขึ้นมาเองแหละ แล้วเธอก็ต้องทำตามด้วย
ใครไม่ทำก็ออกไป
รีบไปทำสิ
เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ออกวะเนี่ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอะล็อกได้ไงวะ สมัยนี้ยังแกล้งกันเป็นเด็กอยู่แบบนี้อีกเหรอ นี่นายเป็นคนแกล้งฉันใช่ปะ
เธอพูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ยทำไมฉันจะต้องแกล้งเธอด้วย
มีเรื่องอะไรกัน
พอครับ ก็เด็กใหม่นะสิครับ ไปแอบอู้อยู่ในห้องน้ำ แล้วก็ไม่ยอมมาทำงานนะครับ
อะไรกัน แค่นี้ก็ไม่แอบอู้แล้วเหรอ ฉันจะหักเงินเดือนเธอ หนึ่งพัน บาท
หักเงิน
ดูสิ แค่มาทำงานวันแรกก็โดนหักเงินแล้วอะ
ก็คุณเฟิร์สได้ฉันไปทำความสะอาดในห้องน้ำอะค่ะ แถมยังล็อกประตูขังฉันไว้ในห้องน้ำอีก
ไม่จริงนะครับ ผมจะทำแบบนั้นไปทำไม
ใช่ค่ะ คุณเฟิร์สเขาไม่ได้ทำหรอกค่ะ เธอไม่รู้อะไร คุณเฟิร์สเนี่ยเขาเป็นญาติกับคุณท็อปที่เป็นผู้อำนวยการนะ แถมเขายังเป็นแฟนของท่านประธานอีกด้วย คุณเฟิร์สคะ เดือนนี้ฉันตั้งใจทำงานสุดความสามารถเลย คุณเฟิร์สอย่าลืมฉันนะคะ
ผมไม่ลืมหรอกครับคุณเตย เดี๋ยวผมเอาเรื่องนี้ไปบอกแฟนให้นะครับ
นี่คุณพูดจริงเหรอ แล้วนี่คุณคบกับท่านประธานตั้งแต่เมื่อไหร่
เงียบไปเลยเด็กใหม่ วันนี้เธอไปถ่ายเอกสารสัญญาทั้งปีของเราให้เสร็จ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไดรฟ์ด้วย ฉันขอให้เสร็จภายในวันนี้
เอกสารสัญญาทั้งปีเลยเหรอคะ แต่ว่ามันมีเป็นพันๆฉบับเลยนะคะ ฉันจะไปทำเสร็จได้ยังไงอะ
ถ้ามัวแต่ยืนเถียงอยู่เมื่อไหร่จะเสร็จอะรีบไปทำเข้าสิ เอกสารเนี่ยต้องใช้ในวันประชุมพรุ่งนี้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป จะทำไม่ทำ
ทำค่ะ
วิกกี้ เธอทำงานที่คุณท็อปสั่งอ่ะ เสร็จหรือยัง
งานแบบนั้นน่ะเหรอ ฉันขอเตือนนายไว้ก่อนเลยนะ ว่าที่นี่บริษัทไม่ใช่บ้านนายที่จะทำอะไรก็ได้
แล้วไง ฉันเป็นหัวหน้าของเธอ เธอก็ต้องทำตามคำสั่งของฉัน
แล้วถ้าฉันไม่ทำล่ะ
ก็จะเจอแบบนี้ไง
เธอ
ท่านประธานมาพอดีเลยค่ะยายเด็กใหม่เนี่ยมันไม่ยอมเชื่อฟังคุณเฟิร์ส คุณเฟิร์สเขาเป็นแฟนของท่านประธานนะคะ
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันทำตามคำสั่งของคุณเฟิร์สไม่ได้ แล้วก็เถียงคุณเฟิร์สด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะลงโทษเธอ โดยการให้เธอเนี่ยไปซื้อกาแฟมาให้พนักงานทุกคน
ได้ค่ะ
นี่ท่านประธานไม่ว่าฉันที่ฉันแอบอ้างว่าเป็นแฟนของท่านประธานเหรอเนี่ย หรือว่าท่านประธานก็ชอบฉันเหมือนกันนะ
คุณวิกกี้ครับท่านประธานเขาสั่งให้ผมซื้อกาแฟมาให้อ่ะคุณเอาไปได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อุ๊ย วิกกี้ เธอทำของตกอีกแล้วนะ แค่นี้เธอยังทำไม่ได้แล้วบริษัทเนี่ยจะหวังอะไรจากเธอฮะ
แต่คุณเป็นคนทำตกเองนะคะ
นี่เธอกล้าเถียงฉันเหรอ รู้ไหมถ้าเธอยังทำแบบนี้อีกเนี่ยฉันสามารถไล่เธอออกจากบริษัทได้เลยนะ
ที่นี่มีกฎข้อไหนห้ามเถียงหัวหน้าด้วยเหรอคะ แล้วคุณจะไล่ฉันออกเนี่ยท่านประธานเขารู้เรื่องด้วยไหมคะ
ฉันเป็นแฟนของท่านประธาน ฉันจะทำอะไรที่นี่ก็ได้
ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนายก็จำเรื่องทั้งหมดที่นายทำเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าฉันก็จะจำเหมือนกันว่านายทำอะไรไว้บ้าง
ปากเก่งนี่ได้ตลอดนะ และนี่คืองานที่ผมวางแผนเอาไว้ครับ
ทำได้ดีมาก
แฟนของท่านประธานเนี่ยทำงานเก่งจริงๆเลยนะครับ
ที่ผมทำงานได้ดีแบบนี้เป็นเพราะคำแนะนำของท่านประธานครับ
ฉันเป็นคนทำงานนี้ทั้งวัน มันจะเป็นของคุณได้ไงคะคุณเฟิร์ส
พนักงานใหม่อย่างเธอจะทำได้ยังไง สงสัยอยากจะได้หน้าละสิ
เธอมีหลักฐานไหมล่ะ
ฉันเป็นคนทำงานนี้ทุกคนก็เห็นนี่คะ
พอดีว่าฉันไม่เห็นน่ะ
ฉันก็ไม่เห็นอะ
ดูสิ ไม่มีใครเป็นพยานให้เธอสักคนน่ะ
นี่พวกคุณเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย
หยุด หยุดสร้างความวุ่นวายสักที ที่นี่ที่ทำงานนะไม่ใช่ตลาดเธอออกไปได้แล้วไป
เอาเป็นว่าพวกคุณทุกคนเนี่ยออกไปก่อน ฉันขอคุยกับพนักงานคนนี้เป็นการส่วนตัว
มาดูกันว่าท่านประธานจะลงโทษเธอยังไง
เขาทำผิดต่อเธออ่ะ เธอจะลงโทษเขายังไงหรอ
ไม่ต้องมาพูดดีเลย เขาไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเธอมีแฟนตั้งสองคนอะ
อุ๊ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่า ดีกันนะนะนะ นะดีกัน ก็ได้
นี่ ใครเป็นคนทำสัญญาที่เซ็นกับบริษัทพีวีเมื่อวานนี้
เอ่อคุณเฟิร์สคะสัญญาฉบับนั้นน่ะเป็นของคุณเฟิร์สหรือเปล่าคะ
ใช่ของฉันเองฉันติดต่อคุณไอซ์อยู่ตั้งหลายครั้งกว่าคุณไอซ์จะยอมเซ็นน่ะ
นายรู้ไหม สัญญาที่นายทำเนี่ยทำให้บริษัทขาดทุนหลายสิบล้านเพราะนายใส่ตัวเลขผิด
แหมแค่นี้เองค่ะคุณเฟิร์สถ้าเขาเป็นถึงแฟนของท่านประธานยังไงท่านประธานก็ไม่ว่าเขาหรอกค่ะ
เอ่อ
ใครเป็นคนทำสัญญากับคุณไอซ์
เออ เจวิกกี้ครับ
ใช่ครับวิกกี้ทำ
อะไรกันนะคะ ฉันยังไม่ได้ยุ่งกับงานนี้เลย พวกคุณเป็นญาติกันก็ต้องเข้าข้างกันนะสิ
ก็เมื่อวานอ่ะเธอเป็นคนไปเซ็นสัญญากับคุณไอซ์นี่ เอางี้เตยก็เป็นพยานให้ได้อ่ะ
เออ ใช่ค่ะยายเด็กใหม่เนี่ยเป็นคนทำค่ะยังไงฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยยายวิกกี้ โอ๊ย นี่แกกล้าทำฉันเหรอ โอ๊ย ทำไมท่านประธานต้องไปปกป้องพนักงานคนใหม่คนนี้ด้วยครับ
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าวิกกี้เนี่ยเป็นแฟนของฉันไง
แฟน
แล้ว ถ้าท่านประธานเป็นแฟนของวิกกี้แล้วเฟิร์สอะ
ทำไมท่านประธานถึงไปชอบคนแบบมันล่ะครับมันเรียนไม่จบม.ปลายด้วยซ้ำอ่ะ
วิกกี้เนี่ยไปเรียนต่อมหาลัยที่อเมริกา แถมยังได้ใบปริญญามาตั้งสองใบเนี่ย
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
มันเป็นไปแล้วค่ะคุณเฟิร์ส คุณกับพนักงานของคุณร่วมกันกลั่นแกล้งฉัน แล้วก็ยังแอบอ้างว่าเป็นแฟนของท่านประธาน แถมยังทำให้บริษัทนะขาดทุน แล้วก็ยังโยนความผิดให้ฉันอีก คุณน่ะเตรียมตัวถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลย
ไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันแค่แค่อยากสร้างกฎที่มันดีกว่านี้ก็เท่านั้นเองอ่ะ
จะโดนจับแล้วยังจะยังพูดมากอยู่เหรอคะ คุณเองก็เหมือนกันค่ะคุณท็อป คุณน่ะเป็นถึงผู้อำนวยการแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิด เข้าข้างญาติของคุณ คุณน่ะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อะไรนะครับเดี๋ยวสิครับ
คุณนุ่นครับยกโทษให้ผมนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
นายไม่ลองไปขอร้องแฟนฉันดูล่ะ
วิกกี้ เราเป็นเพื่อนกันนี่ ปล่อยฉันไปสักครั้งเถอะนะ
นั่นสิวิกกี้ พวกเธอเป็นเพื่อนกันนะ ก็ควรให้อภัยกันสิ อย่าจับพวกฉันส่งตำรวจเลยนะ
เพื่อนกันงั้นเหรอคะ เพื่อนที่คอยกลั่นแกล้งขังฉันไว้ในห้องน้ำแถมยังขโมยงานที่ฉันตั้งใจทำแล้วก็โยนความผิดให้ฉัน นายเคยเห็นฉันเป็นเพื่อนด้วยเหรอ
โอ๊ย เป็นเพราะแกเลยทำให้ฉันเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ คุณเฟิร์ส คุณท็อป เสียใจด้วยนะคะ
ส่วนสองคนนี้เนี่ยก็ต้องถูกลงโทษด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะส่งพวกคุณไปทำงานที่สาขาต่างจังหวัดเป็นเวลาหกเดือน เพราะว่าพวกคุณเนี่ย มารังแกคุณวิกกี้แฟนของท่านประธาน เชิญครับทุกคน
แฟนเขานี่ เก่งที่สุดเลยอะ เฮ้ยอีกหน่อย คงมาบริหารงานแทนเขาได้แล้วสิ
จะไม่เก่งได้ยังไงล่ะ เขาอะมีแฟนเป็นถึงท่านประธานบริษัทเลยนะ
เก่งมาก กินข้าวเที่ยงอะไรดี
ส้มตำ
ได้เขาพาไป